สดใสเช่นกัน ชิ้นนี้ก็จะเรียกว่าลายทะเลวนนะคะ งดงามมากๆ จัดได้ว่าเป็นงานที่สวยมากๆเลยราคาถูกมากรีบจับรีบจองเลยนะคะ วันนี้สมนาคุณสำหรับ เอฟ ซี อ่าที่เข้ามาชมนะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นลายทะเลวนเป็นลายยอดฮิตมากๆ ลายสวยคมชัดมากๆนะคะ ความยาวนั้นหนึ่งคูณสองเมตรทุกชิ้นงาน งานมาตรฐานนะคะ แล้วก็เป็นงานไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนด้วยนะคะ ทักทายมาได้จ้ะลายนี้สวยมากๆค่ะ มีเชิงล่างที่งดงาม แล้วก็เป็นลายที่มีความคมชัดจริงๆนะคะ สวยสดใสมากๆค่ะนะคะ ลายนางฟ้าให้สังเกตการแบ่งกันเป็นชั้นๆนะคะ แต่ว่าชิ้นนี้เป็นลายนางฟ้าที่มีเชิงบนเชิงล่าง สวยงามนะคะสำหรับเชิงบนเชิงล่างนั้น ถ้าเราใส่ที่สำหรับคนที่รีบร้อนเวลาใส่ก็มักจะเอาข้างบนขึ้นข้างล่าง หรือว่าข้างล่างลงข้างบนนะคะ แต่ว่าลายนางฟ้าจะมีเชิงบนเชิงล่างเราสามารถใส่ได้แบบสบายๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวผิดสนใจทักทายมาได้นะคะ งานสวยสีสันนั้นก็สดใสเช่นกัน ราคาเดียวกันนะคะ อยากเป็นนางฟ้าก็ต้องซื้อผ้าไหมลายนางฟ้าไปนุ่งนะคะ สวยงามเช่นกันนะคะ ท้องผ้านั้นก็จะมีสีสันที่อ่อนหวานและสดใสด้วย เป็นงานสามตะกอนะคะ ชิ้นงานนั้นเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ สาวมืออ่าลายบนท้องผ้านั้นมีลายโคมเล็กๆข้างใน มีสีชมพูแล้วก็สีแดง สีเขียว สีฟ้า สามารถใส่ได้กับเสื้อหลากสีนะคะ งานสวยเช่นกัน เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งยืน ความยาวมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ชิ้นนี้ดูสดใสแล้วก็หวานด้วย สามารถใส่เสื้อกับสีชมพูก็ได้นะคะ งานสวยมากๆค่ะ มีน้ำหนัก อ่าก็ไปชมในชิ้นต่อไปนะคะ ราคานั้นเท่ากันหมดเลยนะคะ วันนี้สุดท้ายราคาก็จะไม่เท่ากันนะคะ ชิ้นนี้มาแพงค่ะ เพราะว่าเป็นสีธรรมชาตินะคะ สีนั้นก็จะดูอ่าสีแดงออกฉ่ำๆงานสวยมากๆค่ะ งานสีธรรมชาติเรียกว่าลายโฮลนะคะ ชิ้นนี้สนใจทักทายมานะคะ ใครไม่เอาลายนี้ เดี๋ยวสายก็จะจับจองเองนะคะ เป็นงานจากคุณยายนะคะ งานสวยมาก สีเขานั้นก็จะดูฉ่ำมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีธรรมชาติอ่าย้อมมาจากอ่าครั่งนะคะ ออกสีแดง มีความสวยงามมากๆ มีน้ำหนักด้วยนะคะ ตัวพุ่งนั้นก็จะเป็นไหมบ้าน ส่วนเครือนั้นก็เป็นไหมจุดนะคะ เพื่อความงดงาม เนื้องานก็ละเอียดเนียนนุ่มสวยมากค่ะ สีนั้นก็จะออกฉ่ำแบบธรรมชาติสวยมากนะคะ วันนี้สายก็อาบน้ำยาให้กับ เอฟ ซี เช่นเคยนะคะ ราคาไม่แพง แถมการอาบน้ำยาให้ด้วย ทำนิ่มให้อีกต่างหากนะคะ อยากให้ เอฟ ซี นั้นได้ลองซื้อไปใช้ดูสำหรับไหมบ้าน ราคาวันนี้ไม่แพงนะคะ ปกติแล้วสายจะไม่เคยขายในราคาขนาดนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้สายก็อยากจะให้คนที่สนใจไหมบ้าน ราคาก็ไม่แพงมากจนเกินไปนะคะ สวยงามมากๆค่ะ รีบทักรีบทายมาเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ